คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการ จองเวลาที่เว็บไซต์ของสถานทูตไทยในกรุงโคเปนเฮเกนค่ะ เพื่อจองเวลาไปต่อบัตรประชาชนหรือทำบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ เพราะว่าที่สถานทูตใช่ไหมคะเวลาเราจะไปทำบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตหรือเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องจองเวลาก่อนค่ะ วันนี้ก็มาดูวิธีการจองเวลาไปทำบัตรประชาชนกันค่ะ ในเวอร์ชั่นมือถือค่ะ ตามไปดูค่ะ
คลิกที่ Google เลยค่ะ พอเข้าไปแล้วบนสุดใช่ไหมคะเขาจะให้เราเขียน search หาใช่ไหม แต่นี่กรณีนี้คือเคยเขียนไว้แล้วไงคะ สถานทูตไทยในเดนมาร์ก ก็คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ไปตรงมุมนี้ค่ะ กลมๆนี่เว็บไซต์คลิกเข้าไปเลยค่ะ ด้วยว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วไงคะ มันก็เลยมาเป็นภาษาไทยก็เลยไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนภาษา ก็คลิกไปตรงเข้าสู่เว็บไซต์เลย มุมสุดด้านบนค่ะ ซ้ายมือขีดสามขีดค่ะ คลิกเข้าไปเลย ถ้าคลิกเข้าไปแล้วเราไปคลิกตรงข้อมูลติดต่อแล้วคลิกบริการกงสุลก็ได้ค่ะ แต่นี่ คือเขาจะมีโชว์ให้เราเห็นอยู่แล้วว่า บริการกงสุลเราก็คลิกไปเลยค่ะ แล้วเราก็ดูว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คลิกไปตรงที่เราทำเลย กรณีทะเบียนราษฎร์นี่ก็คือเราจะไปทำ บัตรประชาชนใช่ไหมคะไปต่อบัตรประชาชนใช่ไหม เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ว่าเราจะไป ทำบัตรประชาชนไทยค่ะ เราก็ คลิกตรงนี้เลย คือก็อ่านดูแต่ละจุดแต่ละจุดที่เราจะคลิกนะคะพอมาหน้านี้ค่ะ เราก็ดู อ่านดูรายละเอียดค่ะ ว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง แล้วก็คลิกตรงนี้เลย เพื่อที่จะไปจองเวลาทำบัตรประชาชนนะคะ เราก็จะมาหน้านี้แล้วก็อ่านดูค่ะ เราคลิกตรงที่เราต้องการที่จะทำนะคะ สี่เหลี่ยมสีดำนั้นคือเป็นวันที่ที่เราคลิกเข้าไปได้ค่ะ ว่า คือมีคือเราสามารถจองเวลาวันที่นี้ได้ค่ะ แล้วมุม ขวาสุด ด้านล่างเนี่ยคะเป็นเป็นเลือกประเทศค่ะ เราอยู่ประเทศไหนเราก็คลิกเลย นี่อยู่เดนมาร์กก็คลิกเดนมาร์กใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกเวลาเลยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนค่ะ มีอันแรกนี้ก็เป็น Google บัญชี Google แล้วก็ Facebook แล้วก็อีเมลนะคะ เราจะใช้อันไหนยืนยันตัวตนแล้วก็คลิกตรงนั้นเลย พอคลิกเข้าไปแล้วเราก็ต้องกรอกอะค่ะ ถ้าอันกรณีนี้คือได้คลิกเข้ามาตรงที่อีเมลนะคะ ก็กรอกอีเมลเราแล้วก็กรอกรหัสเข้าอีเมลค่ะ นี่ถ้าเราไปวันนั้นไม่ได้เราก็กลับมาใหม่ค่ะ กลับมามาเลือกวันที่ใหม่แล้วก็เลือกเวลาใหม่ได้ค่ะ ถ้าเราคลิกตรงวันที่ไหนแล้วมีมีเวลาขึ้นมา ก็แสดงว่าเราเลือกวันนั้นได้แล้วเวลานั้นได้ค่ะ เวลาต่างๆที่เขามีโชว์นะคะ แล้วก็มายืนยันตัวตนค่ะ กรณีนี้คือทำให้ดูเฉยๆก็ไม่ได้ไม่ได้จะจองเวลาค่ะ ก็ขอ ขอมาจบไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำถูกต้องนะคะ เดี๋ยวสถานทูตก็ส่งอีเมลยืนยันมาค่ะ เราแค่กรอกข้อมูลของเราให้ถูกต้องเท่านั้นค่ะ